ตะแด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 
มาฮะ
เฮ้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 
ตะแด ตะแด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  ผมรักเมืองไทยก็อยู่เมืองไทยมาหลายปีหลายปี
เฮ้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  เฮ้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 ใจเย็นครับ
ระวังล้ม
เดี๋ยวฮะเดี๋ยวฮะ
ใจเย็นครับเออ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 
แทบอยากจะอุ้มไปส่งเลยนะครับ อยากจะอุ้มไปส่งจริงๆนะแต่ทำไม่ได้นะฮะ
อย่าครับเอาละครับ
ต่อฮะ
ช่วยกันครับทีมเวิร์คครับทีมเวิร์คระวังล้มด้วยนะครับระวังล้มนะฮะ
มาเลยฮะ
ระวังล้มนะฮะระวังล้ม
โอ้โห
ใจเย็นนะฮะ
โอ้โห
ระวังฮะ
ใจเย็นใจเย็น
ระวังนะครับ ผมไม่ห่วงนะกลัวฟันหน้าหายอย่างเดียวนะครับ
ตังก็ไม่ได้
จับกระสอบดีๆนะฮะระวังล้มนะฮะ
ฮะ สำคัญคือหน้าตานะฮะเป็นศิลปินต้องมีหน้าตาที่ดีนะฮะครับผม
เสียโฉมนะฮะ ครับ
ไม่เป็นไรวันนี้เรามีแพ็กเกจแจกฟันปลอมนะครับผม
ครับสู้เขาครับสู้เขา
ครับ
เป็นฟันปลอมที่ดึงออกมาจากดีเจดอสนะฮะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วเร็วเร็ว
ระวัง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 
ค่อยๆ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 ใจเย็น
ระยะถูกเก็บเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะ
ฮะ
ระยะโอ้ยเปลี่ยนแล้วเอา เปลี่ยนให้เร็วเปลี่ยนให้เร็ว
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เปลี่ยนให้เร็วฮะ
ไม่เป็นไรฮะใจเย็นค่อยๆไปฮะค่อยๆไป